เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ในวันนี้เราก็มาพบกับเกม Terraria กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม ก็ในตัวคลิปนี้นะฮะจะเป็นส่วนของ part ที่2นะฮะ จาก part แรกเนี่ยที่เราไปล่าสมบัติผจญภัยและสร้างบ้านมานะฮะ เราก็มีที่หลักแหล่งแล้วก็มีของที่ดีแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะผจญภัยไปให้ลึกที่สุดเลยฮะของใต้บ้านผมนะฮะ เอาแค่ใต้บ้านผมก่อนนะ ผมจะมาดูว่าใต้บ้านผมเนี่ยมันมีอะไรนะฮะผม ไปครับจาก part ที่แล้วยังเป็นตอนกลางคืนอยู่นะ แต่ผมหาสนไม่ เพราะว่า ดาบผมมันแรงอย่างโคตร ไปครับ เราไปขุดตรงนี้ต่อ เราจะไปในแนวทะแยงนะฮะ ถ้าเราไปในแนวตรงผมไม่แน่ใจว่าผมจะขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไปในแนวทะแยงก่อนนะครับผม ไปครับ ขุดไปขุดไปเรื่อยๆจนกว่านู่นนะจะเจอแร่ที่โหดที่สุดในโลก มันน่าจะแบบขุดแบบ AOE ไปเลยนะ แบบไอ้ที่มันหมุนควงอยู่เนี่ย รอบตัวเนี่ย ขุดแม่งรอบตัวไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ดันต้องขุดตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ยโหแต่นี้ขุดแรงขึ้นนะผมว่า ขุดแรงขึ้นเยอะเลยอะ เอ้า เฮ้ยมึงไปชนน้องตายเหรอ โอ้ไม่โหดร้ายอย่างเงี้ยเราเอาแบบทะแยงสลับกันไหมล่ะทุกคน เพื่อแบบไม่ให้จำเจ โอ้โหนี่ผมต้องละเลงเมาส์แบบ ให้มันแบบขุดทั่วๆไปขุดต่อไปเรื่อยๆครับ เราคงจะเจออะไรสักอย่างเองฮะ มันจะเป็นเหมือน Minecraft หรือเปล่านะ เราจะเจออะไรสักอย่างไหม อุ้ย แล้วทำไมปัก2อันแล้วลูก นี่ผมจะไม่เจออะไรจริงๆเหรอทุกคน ผมขุดมาลึกมากเลยนะ ถึงมันจะไม่ลึกขนาดนั้น แต่ก็ ลึกแล้วนะ นี่ยังไม่ให้เจออะไรจริงๆเหรอ เอาวะ มันติดอะไรวะ มันชอบติดเนี่ยนะหม่งตรงเนี้ย ไปครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆ เอาวะ ถึงแม้ มันจะไม่ค่อยเจออะไรแต่เดี๋ยวมันก็เจอครับ ทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนผมจะเจออะไรแล้วปะวะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงตัวอะไรเหยียบน้ำทุกคน หรือว่าเราจะเจออีกแล้ว ผมว่าใต้นี้แหละ ใต้นี้แหละ โอเค เราทำไงดีวะ เราพร้อมกระโดดไหมทุกคน เราพร้อมแหละ อุ้ยเชี่ยโห damage 40 กว่า อะไรอะแล้วก็เราไม่รู้ไงมัน ต้องตกสูงขนาดนี้ปีนไปไงวะ ได้เวลาลองของแล้ว ไอเชือกนี่ เอ้า ไม่ได้ให้ลองของแบบนั้น อ๋อ แล้วไง โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ มันใช้อย่างนี้ครับ โอเค ถือว่าต่อให้เราตกลงมาก็ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีเชือกอยู่นะครับผม ถ้าอย่างนี้เราก็ขุดตรงไปยาวๆได้เลยดิ เชือกใช้อะไรคาบวะ ลุงนี้ต้องคามาเยอะละ โคตรนักสำรวจเลยตอนนี้ผมเนี่ย เฮ้ยทุกคนเหมือนผมจะเจออะไรเปล่าวะ ทุกคนเราเจอ copper ขุดเลยดีครับโอ้โห โอ้โหทรัพยากรล้วนๆแต่ copper เราก็มีทั้งอาวุธมีทั้งอะไรอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราลองดูซิว่า เราจะได้ชุดหรือเปล่าไปขุดต่อ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนถ้าเราตรงไปเรื่อยๆ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นผมเชื่อมั่นอย่างนั้นอย่างมากอุ๊ยเป็นทางลงอีกแล้วทุกคนก่อนอื่นเลยนะ อ๋อมันเป็นน้ำทุกคน ปึ๊บ อุ๊ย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 ติดใยแมงมุมติดใยแมงมุม โอเคเราจะไม่ลงเฮ้ยหรือว่าเราต้องลงไปตามนี้วะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ต้องลงไปตามนั้นฮะ เกือบไปละเกือบขึ้นมาไม่ได้แล้วแบบนี้โอเคคราวนี้คำถามครับ เรายังจะกลับไปได้หรือเปล่า เชือกหมดชิบหายแล้ว โอเคเรามีบันไดแล้วไปต่อ ถือว่าเป็นบันไดแล้วกันแบบเนี้ย <laughs> ถือว่าเป็นบันไดแบบบันไดจำเป็นแล้วกันฮะนี่เราจะไปถึงไหนเนี่ย เป็นน้ำหรอ เราต้องขุดขึ้นข้างบนเหรอ ถ้าขุดโดนน้ำนี่น้ำไหลมาแน่นอนนะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ เหล็กปะ อ๋อสโตน เหมือนผมรู้สึกว่าเราต้องขุดลงไปข้างล่างอะ ไอ้แบบนี้ผมว่าไม่น่าเจออะไรอะ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่างั้นไหม ผมคุยกับใครอะโคตรน่าไลฟ์สดเลยทุกคนถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วชอบอยากให้มีไลฟ์สดบอกผมนะ ตอนนี้คือแบบผมเปิดไลฟ์สดตอนไหนก็ได้แล้วนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเป็นแบบ เสาร์อาทิตย์หรืออะไรทำนองนี้หรือแบบบางเสาร์อาทิตย์ผมอาจจะไม่ว่างนะแต่ผมสามารถเปิดไลฟ์ให้ได้นะถ้าทุกคนอยากจะดูแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยปักดิปักดิ เหมือนจะไม่มีอะไรวะทุกคนไปเรากลับดีกว่าเดี๋ยวเรากลับไป craft เชือกมาเยอะๆนะฮะ เอ๊ะ เหมือนผมเห็นทองแดงใต้บ้านเราอะ เอาสลาม เรา craft อะไรได้บ้างนะตอนนี้แคมป์ไฟ life regen อ๋อรีเลือดเฮ้ยอย่างนี้ต้องวางดิวางนี่เลยครับโอเค web rope มี rope ธรรมดาไหมอะเรา craft iron มาแต่ว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเกี่ยวกับ iron ไม่ใช่ iron ดี copper 20 อัน ถือว่าเป็นเชือกครับเชือกใยมุมโอเค stone block อะไรพวกนี้มัน ผมว่าเก็บไว้นี่ดีกว่า มันไม่ใช่แร่สาระสำคัญเลยขนาดนั้นฮะมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอาจริงๆอุ้ย ไปเราไปฝั่งนี้บ้างดีกว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราไปฝั่งขวาใช่ไหมทุกคนมันเป็นแถบทะเลทรายใช่ไหมเดี๋ยวเรารอดูฝั่งซ้ายเฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้ซากุระ อ้าวก็ได้ wood เหมือนกันโธ่ แต่เราก็นึกว่าจะ drop เฮ้ยแร่อะไรอะแร่อะไรอะ อ๋อ iron โถยเราก็ดีใจนึกว่าเจอแร่ใหม่เฮ้ยข้างล่างมีอีกปะ เหมือนข้างล่างจะมีอีกว่ะทุกคนใช่ปะ ไอ้นี่ก็มาไม่หยุดเฮ้ยเหมือนมันจะมีอีกว่ะ เฮ้ย นี่มันดง โอ้ นี่มันดง iron ทุกคน เอาแล้ว เกิดแล้วผมเกิดแล้วแบบนี้เดี๋ยว นี่ iron หมดเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห ทุกคนผมเจอเรียกว่าแหล่งทรัพยากรก็ยังได้ดู iron นี่ดิไม่เรียกว่าดวงดีเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าเรื่องปกติครับ <laughs> เรื่องปกติของเกมแบบนี้ครับเอาจริงๆคือผมว่าแบบถ้าทุกคนเล่นก็คงจะเจออะไรแบบนี้บ่อยอ่ะแต่ผมเพิ่งเจอไงผมก็ขอ acting หน่อยนะ คนเราเพิ่งเจอมันก็ต้องแบบ acting ดีใจเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะปะโถต่อไป เราจะขึ้นแบบนี้ เอาทะเลทรายเหมือนกันนี่ว่างั้นกลับกลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว ต้องกลับไปเด็บบ้านเดี๋ยวแดเนียลกูตายอีก ชิวๆชิวๆดูผมตีด้วย เออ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  เออเอออยากรู้จริงว่าตังไว้ทำอะไรวะเราคราฟนี่ก่อน โอ้25 อัน Minecart เฮ้ยคือยังไงอะถ้าเราสร้างรางนี่คือเราไปได้แบบนั่งไปได้เลยใช่ไหม เฮ้ยอันนี้อะไรที่ผมต้องการ Heavy Workbench เฮ้ย Advanced ว่ะเอาดิ อ่ะตรงนี้วางได้โอเคแล้วเราวางอันนี้ไปตรงนี้ เรียบร้อยเรา craft อะไรได้เพิ่มบ้างครับ นี่ไง iron pickaxe ทุกคนปั๊บ nimble อุ้ยบวก5 speed 5 melee เอาละเอาละ มาแล้วผมว่าผมมาแล้วอันนี้ทิ้งไปแล้วก็ผมว่านะ ผมต้อง craft ดาบ ใหม่ที่มันติด สีน้ำเงิน อ๋อสีเขียวก็ยังดีฮะ9 melee damage ทำไม damage เบาลงวะอ๋อแต่ damage เบาลงอะแต่มันตีไวนะผมว่า ดาบนี้เก็บไว้ก่อน ไหนลอง test สิ เอ้า ทำไมมันตีเป็นอย่างเงี้ย เอาเปลือง iron กูไหมเนี่ย short sword มีดโอ้โหดาบสั้นปะโท ผมเศร้าเลยแบบนี้ แล้วอะไรมันจะสู้ไอ้มือซอมบี้ผมได้วะถ้างั้นน่ะ เมื่อไรผมจะได้เปลี่ยนน่ะมันไม่เท่อะทุกคน มีไอ้ดาบที่มันแบบเท่ๆ แต่ดันกาก มีอะไรเศร้ากว่านี้อีกไหม โอ้ part นี้มีแต่อะไรชิวๆว่ะทุกคน มันก็ง่าย เอาว่ะผมว่าตอนกลางคืนผมก็ไม่กลัวแล้วผมไปเลยผมว่าทางซ้ายเนี่ยแหละผมจะเจอของดีทุกคน ผมว่าถ้าเราขุดเหมืองมันก็ได้อยู่แหละ แต่ผมมองว่าตอนเนี้ย ยิ่งเราไปซ้ายอ่ะ มันจะยิ่งยากเพราะฉะนั้นความยากเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับผมนะทุกคน ไปครับไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ยยากยากแต่เจอยากแต่ก็ไม่เท่าไหร่แต่เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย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  อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะไอเชี่ยมันมืดด้วยมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปักดิปักปักอุ้ยตัวอะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย บอสเหรอทำไมดนตรีมันระทึกอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเนี่ยทุกคนดนตรีกลับมาปกติแล้วเมื่อกี้ผมเจอบอสเหรอ อะไรอ่ะเชี่ย มันคืออะไรวะเมื่อกี้ หนอนยักษ์เหรอ ไม่ได้ดิ ต้องเจอหน่อยป่ะคิดว่าคุณเก่งเหรอ ฮะ ไหนอ่ะ นี่ไงดนตรีมาแล้ว ดนตรีมาแล้วทุกคน ยังไง เอ้าไม่มาแล้วเหรอไอ้หนอนอะ อย่าบอกนะเป็นแบบ quick time event อะคือแบบเป็น trigger event ที่แบบว่านานๆทีเจอทีอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหอะไรวะ เอ้า อุ้ยอันนี้ตีไวขึ้นเพราะอะไรก็ไม่รู้อุ้ยแต่ตีแรงขึ้นด้วย โอ้ โอ้กูโดนเจ็บ มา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  มาอะไรอะไร มันก็แค่เก่งกันตอนกลางคืนแค่นั้นแหละ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกไปไหนกู เชี่ยเลยวะเมื่อกี้คืออะไรทุกคน คือจะบอกว่าอย่าเดินทางตอนกลางคืนนะมันมืดงี้เหรอว่าเอ้ย แต่เราก็มองไม่เห็นด้วยไงอยู่ดีก็ตก โธ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอเกมนี้เดี๋ยวก่อนมันชักจะเหิมเกริมเกินไปละ อะไรอะ Antlion สิงโตมด เลือด45อุ้ย เราสามารถไปเก็บกู้ศพเราได้ไหม ตังเราอะ เฮ้ยแม่งมาแล้วทุกคน มา มึงมา มึงมา อยู่ไหนมึงมา มึงมา มามึงมา มึงจะโผล่มาตรงไหน มึงมามา โผล่มาตรงไหน โอ๊ย ตายห่าซะ โธ่มันจะแน่สักแค่ไหนเชียววะ สวยตรงนี้ที่กูตกไปรออะไร นั่นแหละตีโดนกูได้ไงวะ ผมว่าตังช่างมันเดียววะผมว่ามันเราไม่ได้ใช้หรอกจริงๆ ผมว่าเราไปดีกว่ามันลึกไปอ่ะดูเนี่ยนะ ลึกโคตรเลยนะทุกคน เฮียเราตีแรงเนี่ยนะมึงอ่ะ กระโดดถึงปะวะกระโดดอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่ถึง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 โอเคโอเค ไม่ถึงรู้แล้วนะรู้แล้วนะว่าไม่ถึง น่ะนะใจเย็นถึงไหมทุกคนผมว่าถึงไป โอเค ไป อุ้ยนี่ผมมาอยู่ในแมปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่ในแมปที่ว่าเจอแต่ไอตัว บินได้ไอ้นี่ เอาลงมาสักทีเถอะอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะว่ะ อุ้ยแล้วกูเจ็บเนื่องจากอุ้ยติด ชิบหายแล้วไกลด้วย เฮ้ยมันไกลบ้านเดี๋ยวก่อน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต้องกิน ไอ้เหี้ยติดกูดาวอีกแม่งเอ้ย นี่มาดิ มาดิมาดิ ผมเจ็บอะไรของผมวะ มาเฮ้ยกอง อะไรอะ magic damage ไม้เท้ากายสิทธิ์พูดได้ เชือก60 arrow อีกแล้วน้ำยากลับบ้าน อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อ่านรีบๆเก็บเพราะว่ามันจะมาหา โอเค อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยมันน่าสำรวจจังเลยอ่ะโอ้โหได้เชือกเพียบ โอ้โหได้ healing โอ้โห เฮ้ยทำไมสลามตัวนี้ผมตีไม่เข้าทุกคน โอ้ย อ๋อผมใช้ขวานตีโทษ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  นี่เรามาถึงไหนแล้ววะทุกคน เราควรกลับไปไหมผมรู้สึกเราเริ่มมาไกลเกินไปละ แต่ตรงนี้ก็น่าสำรวจนะผมว่า เอางี้ป่ะล่ะทุกคนคือเรามีที่ warp กลับบ้านเยอะอะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็แค่ warp กลับบ้านไงนี่เห็นป่ะมีเชือกอีกต่างหากเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเอานี่ไว้นี่เลยดาบนี่ผมไม่ใช้ละมา ไหนมึงมากันสิ เอาติดอะไรวะเนี่ย มา ลงมา โห โอ้ย มึงลงมาอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยทุกคนขุดไม่เข้าเลยเฮ้ยผมต้องขุดนานแค่ไหนก่อนมันจะพังอะหรือว่า unable to break มัน unable เหรอ คือเราไม่สามารถขุดนี้ได้ด้วยแบบ เครื่องมือแค่นี้ โหตายหาชิบหายแล้ว ถ้างั้นมันมีอยู่หนึ่งหนทางทุกคนไม่รู้ว่าจะพอหรือไม่เอาชิบหายแล้วเชือก ไม่ใช้ไม่ได้เอาแบบนี้แล้วกัน ลองดังแอเดี๋ยวเราจะ กลับไปตรงนั้นฮะทุกคนที่ แบบผมแบบทำคอนเทนต์ตกอ่ะ ตกครั้งแรกฮะ ก็ เนี่ยแบบ ผมแบบไอ้นี่ไงแบบตกให้ทุกคนดูไงว่าข้างล่างอ่ะมันมีอะไรยังไงบ้างนะฮะแบบเฮ้ย มันน่าสำรวจไงเราก็จะมา survey ให้ทุกคนดูก่อนว่า มันมีอะไรให้ดูเยอะนะอะไรประมาณนั้น แม่งเอ้ยเอาเป็นว่านะทุกคนผมว่า part นี้ผมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ใน part หน้านะฮะซึ่งแน่นอนฮะถ้าใครอยากจะดูซีรีส์นี้ต่อนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ part ต่อๆไปนะฮะผมและแน่นอนฮะถ้าทุกคนมีเกมอื่นแนะนำนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะใต้คลิปผมจะเอาลองไปดูนะฮะว่าถ้าผมเล่นแล้วเนี่ยผมจะ joy กับมันหรือเปล่าแล้วมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขและยิ้มได้หรือเปล่านะฮะผมก็สำหรับใครที่มีข้อแนะนำข้อติชมหรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะฮะ สวัสดีครับ